เมื่อกี้หลุดนะคะ เมื่อกี้หมดเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะคะ เมื่อกี้ถึงกฎหมายเนาะ ไหนอดิเทพเข้ามายัง
ค่ะ
เมื่อกี้ถึงคำว่ากฎหมายที่ครูบอกว่านักเรียนจะชอบเขียนผิดเป็นตอประตักใช่ไหมคะ ที่ถูกต้องก็คือต้องเขียนเป็นตัวอะไรคะ ดอชดา
ชดา
ชดา
ที่ถูกต้องต้องเขียนเป็นตัวดอชดานะคะ กฎหมาย ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในมาตราแม่กฎนะคะ ต่อมาคำว่าอะไรคะ
ป
เทียบ
อ่านว่า
ากฏ
แล้ว
ปรากฏ
ปรากฏให้ใช้ตัวตออะไร
ต่อประตาก
ตอประตัก
ตอประตัก
ให้ใช้ตอประตักนะคะ ถึงจะถูก ต่อมาคำว่า ตัวนี้
อูฐ อูฐ
ผู้ใดว่าแหละ <laughs> ตัวนี้คืออูฐ ใครเคยเห็นคะอูฐ อูฐจะชอบอยู่ที่ไหนคะ
ที่ทะเลสาบค่ะ
ทะเล ทะเลทราย
ทะเลทราย
ทะเลสาบ
ทะเลทรายนะคะ อันนี้คือตัวอูฐนะคะ อยู่ในแม่คะอยู่ในแม่อะไร
เลข
แม่โกด
แม่กดนะคะคำต่อมา อ่านว่าอะไร
สัตว์
อยู่ในแม่กดต้องสะกดด้วยดอเด็กค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
สัตว์
สัตว์
ถ้าเราสะกด
แม่
เอาดอเด็กมาสะกดแทนตัวนี้จะอ่านว่าอะไร
สัตว์
สัตว์นะคะ เพราะว่าอยู่ในแม่กดใช่ไหมคะ ต่อมา
ค่ะ
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
พัฒนา
พัฒนา
พัฒนานะคะ พัฒนา เพราะว่าทอผู้เฒ่าตัวนี้อยู่ในแม่อะไรคะ
แม่
แม่โกด
แม่กด
ค่ะ
แม่
เวลาที่เราสะกดเราก็สะกดแทนด้วยดอเด็กใช่ไหมอยู่ในแม่กด พออะดอพัด พัฒนานะคะ เพราะอยู่ในแม่กด
บอกได้
ต่อมาอ่านว่า
สังเกต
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 คำนี้นักเรียนก็จะชอบเขียนผิดนะคะ ชอบเขียนผิดไปเติมอะไรให้มัน
ดอเด็ก
บอแมนไปเติมอะไรให้มันสังเกตบางคนเขียนผิด
สระอู
สระอูสังเกตไม่มีนะคะ เขียนกอเอตอเกตตอเต่าอยู่ในแม่กดนะคะ อยู่ในแม่กด ต่อมาคำว่า
โล
รถถอถุงอยู่ในแม่อะไรคะ
แม่กด
แม่กดเหมือนกันสะกดด้วยดอเด็กนะคะ ต่อมาอ่านว่า
ปา
ลา
ปราสาทนะคะสอเอ่ยทอทหารอยู่ในแม่อะไรคะ
แม่
แม่กด
แม่กดนะคะแม่กด ต่อมา
โล
โกรธ
โกรธนะคะโกรธอยู่ในทอธงอยู่ในอะไรคะ
แม่กด
โก
ทอธงอยู่ในแม่กดนะคะเป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังสุด ต่อมาคำว่า
เข็มทิศ
เข็มทิศ
เข็ม
อันนี้สออะไรคะ
สอ
สอ
สา
สาลา
สอสลานะคะสอสลา อยู่ในแม่กดเหมือนกันต่อมาอ่านว่า
ยาพิษ
ยา พิษ
ยาพิษอันนี้สออะไร
สอฤาษี
สอฤาษีนะคะอย่าสับสนสอฤาษีอยู่ในแม่กดเหมือนกันนะคะอันนี้อ่านว่า
รา
รหัสนะคะรหัสสอเสือเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่
กด
แม่กดนะคะสอเสือเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดอ่ะให้นักเรียนอ่านคำพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง อ่านคำอ่านคำ
ตำรวจ
ตำรวจ
รี
เตารี
บัว
บวช การ์ด
ก
กฎหมาย
ฎหมาย
อูด
อุปะ
อูด
ปะโกด
ปรากฏ
อู ตา พัฒนา สังเกต
อ่า
รถ
โอด
ปาสา
ตา
โล
โกรธ
เท
ทิศ
ยาพิษ อาหาร
คำที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้ทั้งหมดเยอะๆเนี่ยอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
แม่
กด
โกค่ะ
แม่กดมีตัวสะกด ทั้งหมดกี่ตัวนะเป็นพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวนะมีดอเด็กแหละตัวหนึ่ง
หกครับ
ค่ะ
16 ตัว 16 ตัวคุณครูจะไม่ให้ดูคุณครูจะให้นักเรียนไล่ทั้งหมด16ตัวให้ครูฟัง ไล่มา16ตัวมีตัวอะไรบ้างดอเด็กแหละตัวหนึ่งต่อมา เอาคนละหนึ่งตัวเอาคนละหนึ่งตัวนะชินจังหนึ่งตัว
พอเสือ ค่ะ
เดี๋ยว
ซอฤาษี
จอ
เดี๋ยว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 เอาทีละคนค่ะชินจังก่อน
ค่ะ
ผมทอทหาร
ทอทหารต่อมา กั้นผู้ใดก่อน ต่อมา ตองเตี่ย พี่มนพา
ตอชดาค่ะ
ดอชดาต่อมาวัฒนา
พอถุงครับ
ขอถุง คุณวลิศลาไปแล้วเหรอ วลิศลาออกแล้ว
ยังค่ะหนูอยู่นี่
ไหน วลิศลา
สอเสือค่ะ
สอเสือมีคนเอาไปวังหันบ่ท่านในนี้น้ำตาลค่ะ
สอฤาษีค่ะ
สอฤาษีค่ะชินจังอีกหนึ่งตัวค่ะ มีตัวอีกอย่างอีกวังหัน
ทอ
ทอธง
ทงครับ
ทอธงต่อมาพี่มนพา อีกหนึ่งตัว หามาอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
อะไรนะ
ตอประตัก
ตอประตักวัฒนาค่ะวัฒนาอีกหนึ่งตัว
โชดา
9แล้ว ดอชดาครบไป ขาดตัวอะไรช่วยกันขาดตัวอะไรตอนนี้ได้9ฮะ
ทอฐานค่ะ
ทอฐานเป็น10อีก6ตัวค่ะ
เออ
ช่วยกันช่วยกันอีก6ตัว
พระฤาษีค่ะ เอาแล้ว
ขอลึก เอาแล้วไป คำว่าบวช
เอาแล้วค่ะ
ชอช้างล่ะชอช้างมีคนเอายังชอช้าง
ยังค่ะ
ชอช้างซอโซ่ล่ะเอายัง
ยัง
ยังตอเต่าเอายัง
ยัง
ยังตอเต่าก็ยังทอนางบนโทเอาหรือยัง
เอา ยังค่ะ
ยัง อะไรอีก ตอนนี้ได้14แล้ว อีก2ตัวค่ะ ทอผู้เท่าล่ะเอายัง
ยัง
15อีกหนึ่งตัวค่ะตัวสุดท้าย ขาดตัวอะไรถอถุงมีคนเอาหรือยังถอถุง
เอาแล้ว
เอาแล้วขาดตัวอะไรต่อเต่าเอายังต่อเต่า
เอาแล้ว
สอสาราครับสอสารา
สอสาราใช่ไหมคะเออสอสารา
คุณน้ำตาลเอาแล้วค่ะ
สอสาราเอาแล้วสอเสือล่ะ
เอาแล้วค่ะ
ทอทหารล่ะ
ก็ครูพูดไงคะ
เอาแล้ว
ไม่เอา ทอทหารเอายัง น่
เอาแล้วครับ
าจะทอทหารเมื่อกี้ทอธงไม่ใช่เหรอ อีกหนึ่งตัวอีหยังสัน
ก็ค่ะ
ผมเอาทอทหารกับทอธงครับ
อ๋อ อีกหนึ่งตัวอะไรที่ยังไม่ได้เอา ตอเต่านี่ละมั้งตอเต่ายังไม่มีใครเอา จะได้ครบ
เอาแล้วครับ
แต่ว่า
ผู้ใดเอา ใครเอาตอเต่า เหลือตัวสุดท้ายจอจานเอาหรือยัง
ยังค่ะ
จอจานก็จะครบ16ตัวนะคะ16ตัวพอดี แบบฝึกหัดแบบฝึกหัด บิงโกบิงโกอยู่ไหนล่ะบิงโกที่ครู สะกดตัวสะกดน่าจดจำนะคะ นักเรียนเปิดหน้าบิงโก
นี่ยัง
เมื่อวานคุณครูก็ได้อธิบายบิงโกไปแล้วแหละครั้งหนึ่งนะคะ แต่บางคนอาจจะสงสัยบางคนที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะดูไปพร้อมๆกัน ตัวสะกดน่าจดจำ มาเล่นทายปริศนากัน
ปริศนาคำชาย
ปริศนาคำทาย ง่ายอ่านพร้อมกันค่ะ
สัตว์นี้
ค่ะ
คนไทยเลี้ยงไว้นา
เลี้ยงไว้ไถนา
มี
มี เขา
สี่ขาสี่ขา หนูจ๋าตอบไป
ตอบไวตัวอะไรคะ
ที่จะ
ชินจังตัวอะไร
ควายค่ะควายค่ะ
ควายควายอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
แม่
แม่ แม่เกย
เกยค่ะ
ถูกต้องแม่เกยค่ะ ต่อมา อ้าวอ่าน
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ในทะเล
ในทะเล
ตก
กินตม แต่คนงง
แต่คง
มัน
งม
นั่น
ขึ้นมา
ขึ้นมา
ตัวอะไร
กิน
ชินจังตัวอะไร
ปูค่ะ
ปู ชินจังตอบปู
ครับ
มีคนอื่นตอบอย่างอื่นไหมคะ ปูยังไม่ถูก
หนูปูค่ะ
ปูยังไม่ถูกค่ะ
หอย
หอยค่ะ
ใครตอบหอย
หนูค่ะ
หอยถูกค่ะ หอยอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
เกย
แม่เกยค่ะ
ใคร แม่เกยนะคะ แม่เกยถูกต้องค่ะ ต่อมา
ฉันคือ
ฉันคืออะไร
อะไร
เอาไว้เย็นค่ะ ปลา
ตา
แหลม
แหลมนักหนา
ขาลองไทย
มี สาลอง
เข็มครับ
หมุน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
พบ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 
เข็มครับ
เข็มเข็ม
พบพ
เข็มค่ะ
บ
เข็ม เข็มถูกต้องค่ะเข็มอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
เข็มค่ะ แม่
แม่กลม
แม่ตูนค่ะ
แม่กลมถูกต้องค่ะ แม่กลมนะคะ
แล้ว
ต่อมา
ตัวอะไรเอ่ย
ฉันคืออะไรเห็น
อะไร
ได้
คน
หัวเส้น
เห็นได้บนหิมะ
ผม
ไป
ตัว
เล่นคุณ
ว่า ตัว
ร้อนเลย
ว่า
ร้อน
ตัวร้อนเลย
ดูตอบได้ค่ะ
ผมครับผม
ผม
ชินจัง
ผม ผม
ผม
ดูค่ะ
ผมถูกต้องค่ะ
ผม
อยู่ในแม่อะไรคะผม
ผมครับ
แม่กลม
ดูค่ะ
แม่กลมถูกต้องค่ะ อ่านพร้อมกัน
อะไร
อะไร
อะไรเอ่ย
เอ่ยตอนเช้า
ตอนเช้า
เธอ ขึ้นตอนเย็นเชิญ ไปยืน
คนยืน
รู้ตอบได้ค่ะธงชาติไทยค่ะ
ตอบเลยค่ะ
ธงครับธงชาติครับ
ถูกต้อง ธงชาติกับเสาธงอันเดียวกันนั่นแหละถูกต้องค่ะ
ชาติ
คะทำไมมันง่ายจังคะแค่ดูตรงนี้มันก็เห็นแล้วค่ะ
ธง <laughs> ก็กลัวนักเรียนตอบไม่ได้ไง ธงอยู่ในแม่อะไรคะธง
แม่กง
แม่
กง
แม่กงถูกต้องค่ะ เก่งมาก
ให้ฉันด้วย
ต่อมา
รอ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 
อะไรเอ่ย
อยู่บนฟ้า
ที่อยู่บนฟ้า
ใน
ตัว ตัวอยู่ในน้ำผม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 
ตอบเลย
ดาวค่ะดาว
ผมผม
ตอบเลย
ค่ะ
ดาวดาวดาว
ชินจังตอบ
ดาว
ดาวถูก
ดาว
ค่ะ
ต้องค่ะ อยู่ในแม่อะไร
เกิ
แม่
ลแม่เกิลแม่เกิลแม่เกิล
แม่เกิลถูกต้องค่ะ
แม่เกาค่ะ
ชินจัง แม่เกิลต่อมา
อะไรเอ่ยไม่
อยู่ใน
มีหัวไม่มีหาง
ขวางขวา
ตัว กวาง
ดีลี
ชินจังตอบ
ครับ
โอ้ โอ้
ปูถูกต้องค่ะ อยู่ในมาตราแม่อะไร
ก็ชื่อครูนี่ค่ะ
ชื่อครูอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
แม่กอกา
ถูกต้องชินจังเก่งมาก ไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาค่ะ ปูมีแต่สระอูไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา ชินจังตอบได้ก่อนเพื่อน อ่ะ
เสียง
เสียง เสียงอยู่แม่อะไรคะ
แม่กง
แม่กงถูกต้องต่อมา
แม่กลม
แม่กลมถูกต้องต่อมา
ขโมย
อยู่
แม่เกย
แม่เกยถูกต้องต่อมา
ว่าวแม่เกย
แม่เกิลแม่เกิลต่อมา
นาฬิกา
กอกา นาฬิกาไม่มีตัวสะกดแม่กอกาต่อมา
แม่กอกา
กระเป๋าแม่กอกาไม่มีตัวสะกดถูกต้องค่ะ อ่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดบิงโกใช่ไหมคะ ที่ครูให้นักเรียนทำ
10 โมงตรง
นักเรียนสงสัยใช่ไหมว่าเขียนอะไรลงไปยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำในแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกยและแม่เกิลห้าตัว กอกากง กลม เกยกูห้าตัวนะคะห้าตัวแต่มันมีกี่ช่องคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าช่อง มีเก้าช่อง ให้นักเรียนเติมแม่กอกาลงไป หาคำที่อยู่แม่กอกาลงไป แม่กงลงไป จะเอากงใส่ตรงไหนก็ได้ หาคำที่อยู่แม่กงใส่ตรงไหนก็ได้ แม่กลมลงไปนะคะ ถ้าเราเขียนครบทั้งห้าแม่ มันจะได้ห้าช่องใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือตั้งสี่ช่อง เหลือสี่ช่อง ให้นักเรียนหาจากแม่กอกาก็ได้มาเติมอีกหนึ่งช่อง จากแม่กงก็ได้อีกหนึ่งช่อง จากแม่เกยก็ได้อีกหนึ่งช่อง จากแม่กลมก็ได้อีกหนึ่งช่อง หาให้มันเต็มทุกช่องภายในมาตราที่เขากำหนดให้เนี่ยห้าแม่เนี่ยนะคะ แม่กอกา แม่กลม แม่กลม แม่เกย และแม่กูนะคะ หาให้เต็มทุกช่องแค่นั้นเองนะคะสำหรับใบงานนี้ เมื่อกี้เหมือนก่อนที่มันจะดับไปเมื่อกี้เหมือนเห็นอดิเทพเข้ามาไหมลูก ใช่ไหม
เห็นค่ะ
เรียนครับ
แต่ตอนนี้อดิเทพอยู่ไหมคะอดิเทพไม่อยู่ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอัพวิดีโอย้อนหลังให้เพื่อนเข้าไปดูก็ได้นะคะ ใครเห็นเพื่อนเวลาเธอไปเล่นบ้านเพื่อนหรือเดินถนนตรงไหนเห็นเพื่อนขี่จักรยานผ่านเธอบอกเพื่อนว่า อย่าลืมเข้าไปเรียนออนไลน์ย้อนหลังนะ แล้วเธอจะเห็นฉันอยู่ในวิดีโอ เออ จะเห็นเราอยู่ในวิดีโอนั้น เข้าไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะคะ บอกเพื่อนนะว่าเข้าไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ จะได้ทันเพื่อน วันนี้ก็ภาษาไทยนะคะ พอแค่นี้นะคะ วันศุกร์คุณครูจะไปโรงเรียน ถ้าเกิดเรียนออนไลน์เวลาไหนเดี๋ยวครูจะนัดอีกทีนะคะ อาจจะไม่ใช่9 โมงหรืออาจจะใช่9 โมงนะคะ เดี๋ยวครูจะนัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ครูจะต้องไปโรงเรียนด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไหนภาษาไทยใครทำชีตใบงานครบทุกหน้าแล้วยกมือ
ผมครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยดีมากดีมาก พี่มนต์พาเสร็จยังลูกใบงานภาษาไทย ครบยัง ครบทุกหน้ายัง โอเค งั้นใครยังไม่เสร็จนะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จทั้งหมดเลย เดี๋ยวครูจะแจกใบงานใหม่นะคะ เดี๋ยวครูจะไปแจกตามบ้าน นักเรียนไม่ต้องมาโรงเรียนนะคะ เหมือนเดิมนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะกลับยิ้มหวานๆทักทายเพื่อน ครูจะอัพวิดีโอให้เพื่อนดู ยิ้มหวานๆค่ะหนึ่งสองสามวลิศลาเปิดกล้องวลิศลาเปิดกล้องค่ะ
ฮะ
วลิศลาเปิดกล้องแล้วยิ้มหวานๆให้เพื่อนค่ะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเพื่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ